โอ้โห ร้อนจังเลย
ร้อนจังเลย เหนื่อยก็เหนื่อย
นั่นน่ะสิ อยากกินอะไรเย็นๆนะ
จริงด้วยน่าจะสดชื่นดีนะ
อ๋อ เรามีวิธีนะ
ว้าว
ไป ทำกันเลย เฮ้ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ 1 2 3 4 5 6 7แล้วที่สำคัญคือน้ำแข็งค่ะ วิธีการทำมีดังนี้ 1. เทนมลงไปในแก้ว ในปริมาณที่เราต้องการ 2. เทน้ำหวานลงไปในแก้ว 3. ใช้ช้อนคน
อุ๊ย อร่อยจังเลย
4. นำน้ำหวานใส่ในถุงพลาสติกเล็ก ขั้นตอนที่ 5 นำน้ำแข็งใส่ในถุงพลาสติกใหญ่ พอเสร็จใส่เกลือลงไป แล้วหลังจากนั้นใส่ถุงน้ำหวานลงไป พอเสร็จแล้ว นำผ้ามา ประคบไว้ แล้วก็เขย่า แล้วก็ลองเปิดดู โอ้ย เย็นแล้ว
แครอทมันเป็นได้ยังไงล่ะ
อ๋อ เพราะว่าเกลือดูดความร้อนของน้ำแข็ง น้ำแข็งมันเย็นอยู่แล้ว พอใส่เกลือเข้าไปน้ำแข็งก็ยิ่งเย็นเย็นเข้าไปใหญ่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หวานมากเลยแครอท
หวานเหมือนกัน
ขอบคุณนะที่สอนพวกเราทำ ใช่เหมาะกับหน้าร้อนสุดๆเลย
จ้า
อร่อยจังเลย
เย็นชื่นใจ
ละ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 
ไอศครีม
ว่าใจฉันเป็นอย่างไอศครีม รสนมหวานเย็นอย่างไอศครีม ละลายเมื่อเราใกล้กัน รักเพียงเธอ แค่เพียงได้เจอกับเพอระเมอ ว่าตัวฉันเป็นอย่างไอศครีมเธอคือวิปครีมเคลือบใจ รสอะไรนะ cookie and cream รสอะไรนะ แมคคาเดเมียช็อกโกแลตสิสตรอเบอรี่มะนาวเชอร์เบตวานิลาหวานจังไอศครีม หวานเย็นชื่นใจอย่างไอศครีม ทุกวันฉันมีแต่ไอศครีมเมื่อเราสองคนรักกัน กลิ่นความรักหวานมันอร่อยอยากชิมความรักสักหน่อย หากเราได้มารักล้อมรวมความสุขใจ โอ้หวานหอมไอศ ครีม ให้เราอร่อยกับไอศครีม ถ้าเธอมารวมเป็นไอศครีม รักเราหวานเย็นชื่นใจ โลกเป็นแปลงอะไรก็ดีไปหมดทุกทาง